ครับสวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วครับวันนี้ครับก่อนค่ำมิสัมแม่ครับวันนี้วันที่สิบสี่กรกฎาคมหกสิบเจ็ดครับวันนี้ผมสิพาพี่น้องมาชมงานบวชไอ้การเกษตรบ้านแมดเด้อครับพุ่นละครับมองข้างในบ้านเพิ่นครับพี่น้องครับเป็นซื้อร้านเพิ่นพลสิทธิ์สีแก้วทรัพย์รุ่งเรืองการเกษตรครับนี่นะครับจำหน่ายการเกษตรครับมีหลายอย่างอยู่ครับเดี๋ยวก็จะได้เห็นครับพี่น้องครับมื้อแต่ว่ามื้อนี้สิพามานี่ชมงานบวชของเพิ่นครับพี่น้องครับนี่แหละครับอุทิศส่วนกุศลหาผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครับนี่แหละครับเดี๋ยวก็สิพากลับไปชมงานทางในเด้อครับตอนนี้พี่น้องเพิ่นก็กำลังไอ้ เข้ามาครับพี่น้องครับกำลังสิหลายอยู่ครับกำลังเริ่มเข้ามาครับตอนนี้ก็ เช้าอยู่ครับสองโมงนี่แหละครับพี่น้องครับตอนเช้าอยู่ครับนี่แหละครับผมก็สิพาพี่น้องไปชมก็ไปชมงานทางในพุ่นนะครับเพราะว่าถนนก็อยู่ติดหน้าทางเข้าหมู่บ้านบ้านแมดนี่แหละครับตามที่เห็นนี่แหละครับเนี่ยเดี๋ยวสิพาขยางกันไปเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับเพราะมันเป็นทางโค้งครับพี่น้องครับหน้าบ้านเพิ่นอยู่ทางเข้าบ้านบ้านแมดพอดีครับ เดี๋ยวจะพากลับไปชมงานครับปูนครับปูนนะครับ คุณนกสิทธิ์สีแก้วครับพอไอการเกษตรเนี่ยนะครับกำลังต้อนรับพี่น้องอยู่คุณนะครับอยู่หน้าบ้านผมครับปูนครับยืนอยู่คุณครับตามที่เห็นนี่แหละครับเดี๋ยวไอ้ผมกับสิพายางกลับไปเบิ้งเด้อครับเดี๋ยวไอ้ช่วงบ่ายพุ่นนะครับก็สิมีแห่ครับช่วงเช้าก็สิมีโกนผมนาคครับสู่ขวัญนาคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพายางกลับไปเบิ้งเด้อครับนี่แหละครับคุณพ่อนกสิทธิ์ครับสีแก้วกำลังไอ้ ต้อนรับแขกผู้มีเกียรติอยู่ครับนี่แหละครับตอนนี้ครับนี่แหละครับ ตามที่เห็นนี่แหละครับ เดี๋ยวไอ้ผมกับสิพาไอ้ย่างกลับไปเบิ่งข้างในเด้อไปชมงานทางในครับเดี๋ยวไปเบิ่งว่างานใหญ่บ่ครับพี่น้องครับนี่แหละครับทางน้ำแข็งก็มีบริการครับพูดละครับ สี่เต็นห้าเต็นหกเต็นหมดนี้ครับเกือบสิบเต็นหมดนี้ครับนี่แหละครับผู้ใดผู้ยางมาเนี่ยครับซ้ายมือบ่รู้จักขายเลขลอตเตอรี่ก็มีครับมีเมิดครับบริการในขายของครับพี่น้องครับ พูดครับพี่น้องกำลังสิลั่งไหลมาครับตอนนี้เศร้าอยู่ครับพี่น้องครับยังพี่น้องกำลังสิมาครับ ก็สิมารอรับประทานอาหารครับนี่กองไอ้อำนวยการครับนี่แหละครับ พี่น้องเพิ่นก็มา บริจาคมาทานวัตถุปัจจัยนี่ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปรอรับประทานอาหารนำกันครับพี่น้องครับ ตามที่เห็นนี่แหละครับงานไอ้ การเกษตรบ้านแมดครับนี่แหละครับเดี๋ยวจะพายางครับไปเบิ่งข้างในเด้อครับกองบวชพุ่นละครับ โอ้ครับกองบวชข้างในครับตามที่เห็นนี่แหละ ครับนี่นะครับโอ้ เอฟ ซี ก้อนค้ำครับไหวสวยครับนี่นะครับเอาไว้อีกทีทีไว้อีกทีไว้อีกทีหน่อยโอ้ยสวยครับปุ่นนะครับไหวงามครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ก้อนค้ำมีซ้ำแม่นี่นะครับพี่น้องครับไม่เล็กน้อยครับ ครับนี่นะครับผมก็สิถ่ายเบิ่งพ่อข่าวๆเด้อครับนี่นะครับแต่ว่ากสิบ่ย่างเข้าไปทางในครับนี่นะครับเดี๋ยวต้องถอดรองเท้าออกเข้าไปครับ นี่ครับตามที่เห็นเนี่ยครับกองบวชครับนี่นะครับมีซุ้มถ่ายรูปน้ำครับนี่นะครับให้พี่น้องมาถ่ายรูปคู่กับนาคไอ้การเกษตรครับนี่นะครับ นี่ครับโตรับประทานอาหารครับพี่น้องก็มารับประทานอาหารครับเดี๋ยวสิพายางไงไปเบิ่งโรงครัวเด้อครับว่าสิใหญ่ส่ำไหนครับเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งนี่แหละครับตามที่เห็นนี่แหละเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผู้สาวครับพี่น้องครับเดี๋ยวผู้สาวสิงามมาพูดครับผู้ผู้สาวงามครับครับนี่นะครับไปเบิ่งเลยครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปโรงครัวครับ นี่นะครับแผนกบริการเพิ่นก็กำลังบริการพี่น้องอยู่ครับนี่นะครับ ตามที่เห็นนี่แหละครับพูดมีขายลอตเตอรี่ฮอดหม่องหน้าโต๊ะเลยครับนี่แหละครับ ไปครับนี่แหละครับเพิ่นกำลังตักเอ่อข้าวใส่ถ้วยใส่จานแล้วก็ใส่ถาดไปบริการพี่น้องอยู่ครับนี่แหละครับ นี่คือโรงครัวครับหม่องนี้สำเร็จแล้วเอามาว่างไว้นี่แหละครับพี่น้องครับมีข้าวปุ้นขนมจีนโหหลายครับนี่แหละครับพ่อครัวอ้วนครับโอ้เฮ็ดอาหารเก่งเด้อครับมื้อนี้ครับนี่นะครับตามที่เห็นนี่แหละครับ หลายครับพู้นล่ะครับโรงครัวครับพ่อครัวมีหม่อง พี่ครับหม่องเฮ็ดลาบก็มีครับลาบหมูครับนี่แหละครับกำลังปรุงอยู่พี่ลาบหมูครับ นี่นะครับหม่องนี้ก็แผนกกรอกใส่ถุงครับเฮ็ดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้พี่น้องเอาเมียกินบ้านนำครับผู้ใดอยากเอาเมียกินบ้านครับผู้ใดเพิ่นบ่ไปกินข้าวอยู่นี่ก็ เพิ่นก็ถือกลับบ้านครับไปกินอยู่บ้านครับเพิ่น นี่แหละครับผู้ใดมากินนี่ก็มานั่งอยู่โต๊ะครับพี่น้องครับมีโต๊ะมี บริการครับพี่น้องครับนี่แหละครับโรงครัวครับง่ายเด้อครับงานไอ้การเกษตรบ้านแม่ครับ ครับผู้ใดสิมาร่วมงานก็มาเด้อครับทำบุญนำกันครับงานบวชไอ้การเกษตรบ้านแม่ครับนี่แหละครับสำหรับเจ้าภาพก็คือคุณพ่อคำมูลแม่กาหลงคุณกาเหลาครับแล้วคุณนักสิทธิ์คุณสุพัชดาศรีแก้วครับนี่แหละครับ เจ้าภาพเพิ่นครับก็มีอีกหลายท่านอยู่ครับหลายคนอยู่ครับพี่น้องครับเอาทักทาย เอฟ ซี ก่อนค่ำก่อนครับนี่แหละครับตามนี้เห็นนี่แหละครับบ้านเดียวกันครับบ้านแม่นี่แหละครับพี่น้องครับนี่แหละครับกำลังรับประทานอาหารอยู่ครับนี่แหละครับตามนี้เห็นนี่แหละครับ ครับก็อย่าลืมกดติดตามมาเลยกดแชร์กดกริ่งให้ก่อนครับที่สามแม่เด้อครับพี่น้องครับนี่แหละครับรถแห่เพิ่นเตรียมไว้แล้วครับช่วงบ่ายครับ หลังจากไอ้ ทำขวัญนาคสู่ขวัญนาคเสร็จเรียบร้อยแล้วพุ่นละครับช่วงบ่ายก็ดีแห่ครับบ่ายสามพุ่นละครับสี่โมงพุ่นละครับพี่น้องครับ ครับก็ มาเด้อครับผู้ใดจะมารวมทำบุญร่วมกันครับวันนี้วันที่สิบสี่กรกฎาคมหกเจ็ดครับงานบวชไอ้การเกษตรบ้านแมดครับตำบลเชียงขวัญอำเภอเชียงขวัญจังหวัดครับพี่น้องครับครับอย่าลืมกดติดตามมาเลยกดแชร์กดกริ่งให้ก่อนครับที่สามแม่เด้อครับพี่น้องครับรักก่อนคำนี้ขอให้โดนๆครับพี่น้องครับนี่แหละครับผู้ใดจะไปติดต่อมารถเกี่ยวเขาก็มีครับรถตีดินก็มีไอ้การเกษตรบ้านแม่ครับผมก็อยู่นี่แหละครับน้ำไม้การเกษตรบ้านแม่นี่แหละครับพี่น้องครับครับกาสิขออำลาพระจากพี่ก้อนเด้อครับขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเด้อครับพี่น้องครับซื้อเลขถือครับไปแล้วก่อนครับสวัสดีครับผม